สสหรือว่าเป็นผู้แทนของพี่น้องป้องปายเนาะอยากให้พี่น้องเลือกพี่น้องกาบัตรสีม่วงกาเบอร์7เอาสุรศักดิ์ไทยน้อยอดีตข้าราชการครูนะครับอดีตนักกีฬาดีเด่นยอดเยี่ยมกระไดกระดีเนาะพี่น้องร้านค้าร้านขายบ้านน้องบะเฮาเนาะ
ครูศักดิ์มาขอโอกาสใจมุ่งมาดอยากเป็นผู้แทนเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮา ไปเลือกเอาเบอร์7แคนแคน ด้วยไมตรีพี่น้องฮักห่วงแหน ขอคะแนนแก่นเกลียวมั่นคง สุรศักดิ์ไทยน้อยมาแล้ว ใจแน่แนวปณิธานซื่อตรง หวังมาพัฒนาเต็มแรงความหักแพงคือแรงใจเสริมส่ง สุรศักดิ์รักมันยืนยงใจประสงค์ขอมาพัฒนา สุรศักดิ์ไทยน้อยคอยสร้างสรรค์เสมอ เลือกเบอร์7เด้อเบอร์ที่ใช้ ให้ความเมตตา ช่วยเชียร์ช่วยลุ้นเป็นไออุ่นพลังแรงศรัทธา คะแนนท่วมท้นนำหน้า มา